อย่างสูงครับ ผมนพพลเหลืองทองนาราครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยคนพรหมพิรามครับ ผมเองขออนุญาตที่จะมาหารือนะครับกับท่านประธานเพื่อกว่าได้แก้ไขความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องนะครับ เรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีภิรมย์นะครับได้มีหนังสือนะครับเลขที่พล770005/642นะครับลงวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 นะครับในเรื่องที่ขอให้ทางโครงการส่งน้ำบำรุงรักษายมน่านนะครับได้เข้าไปสำรวจพื้นที่ในหมู่ที่ 2 บ้านท่างามอำเภอพรหมพิรามนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้เป็นเส้นทางในการสัญจรขนอุปกรณ์เข้าไปทำที่ประตูน้ำนะครับบ้านคลองขอน ซึ่งชำรุดทรุดโทรมไปอย่างมากนะครับ ก็ขอให้ท่านประธานได้ส่งเรื่องให้ทางกรมชลประทานนะครับคือโครงการส่งน้ำยมน่านเนี่ยนะครับได้เข้ามาสำรวจ2นะครับในเรื่องของข้าวนาปังนะครับ ผมเองนะครับได้พยายามทวงถามในเรื่องของข้าวนาปังเนี่ยนะครับมาตลอดนะครับเป็นระยะเวลาเกือบครึ่งปีแล้วนะครับนับตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นคือเป็นวันแรกที่มี คณะอนุกรรมาธิการนะครับนบขฝ่ายการตลาดเนี่ยนะครับได้ออกมาตรการช่วยเหลือออกมา แต่มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยไร่ละพันเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับผมอยากให้รัฐบาลได้ออกมาบอกนะครับจะเอาอย่างไร ถ้าเกิดไม่มีก็คือไม่มีนะครับถ้าเกิดมีก็บอกว่ามีแล้วจะได้เมื่อไหร่นะครับขอคำตอบเพียงเท่านี้แหละครับ2 3นะครับในเรื่องของนาปีในวันที่ 26 มิถุนายน 2568 นะครับคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขเนี่ยนะครับได้ประชุมและมีมติออกมาในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวนะครับในฤดูนาปี 2568 เนี่ยนะครับในมาตรการนั้นเนี่ยมีหนึ่งนะครับในส่วนของการช่วยเหลือเป็นเงินเนี่ยนะครับไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่นะครับ ผมเองขออนุญาตให้นบขเนี่ยได้มีการทบทวน เพราะการปลูกข้าวในฤดูนาปีกับนาปังเนี่ยนะครับจำนวนของชาวนาที่เพาะปลูกเนี่ยพื้นที่เนี่ยมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้ขยับพื้นที่จาก 10 ไร่นะครับเพิ่มขึ้นไปนะครับและ2นะครับในส่วนของ การ แบ่งจ่ายขออย่าให้มีการแบ่งจ่ายนะครับไร่ละ500 500 ขอให้เป็นการตัดสินใจของพี่น้องเองนะครับและสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของพายุวิภาท่านสสพนัสสิริท่านสสวรุษท่านธนุศักดิ์ท่านกฤษณาท่านระวีเนี่ยนะครับพวกเราทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งในพิโลกเนี่ยนะครับเราเป็นห่วงมากนะครับเพราะวันนี้เนี่ยแม้ว่าพายุวิภาเนี่ยจะลดระดับลงเป็น depression แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยทั้งในพะเยาในน่านในจังหวัดน่านนั้นเนี่ยน้ำท่วมทุกจุดที่มีจุดวัดน้ำเนี่ย 4-5 เมตร และน้ำตรงนี้เนี่ยจังหวัดน่านจะลงมาที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทาง รัฐบาลเนี่ยนะครับได้เตรียมรับมือและขอให้ประสานในพื้นที่โดยเฉพาะผู้แทนราษฎรให้มีความสำคัญบ้างนะครับพวกเรารู้พื้นที่กันดี และส่วนทางอำเภอสองอำเภอจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับนั่นก็ฝนตกเช่นกันที่อำเภอสองวันนี้น้ำล้นตลิ่งแล้ว จนทำให้ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมีพื้นที่ประสบภัย 39 จังหวัดนะครับ ทั้งหมด 39 จังหวัดกับอีก169 อำเภอนะครับ 2,000 นะครับ 2,000 กว่าหมู่บ้านนะครับขอให้รัฐบาลเนี่ยได้ตั้งหลักให้ดีนะครับว่าจะทำอย่างไรและขอให้รวดเร็วด้วยนะครับ